สวัสดีครับ วันนี้น้องแอมมาทำอะไรครับ
เอาถ่ายเหรอ
ใช่
ไม่ พี่ไม่บอกแอนเลย
มาทำอะไร
พี่แดนถ่ายจริงเหรอ
ถ่ายดิ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไร
มาเก็บบักอันนี้ค่ะ
มาอะไร
บัก
ฮะ
บักอันที่ใส่ในส้มตำ
มาอะไร
บักยังเกาะบักเซล
<laughs> บักกอกวะ
เออบักเกาะ
ตอนนี้เราอยู่ใน
ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนา
ที่แอฟริกาเนาะ
yes ตอนนี้อากาศเย็นดีมากอะ
สังกะสีทำไมมันเปื้องๆปังๆอยู่
ตะปูมันยึดไม่อยู่
เธอรู้ไหมว่า มันเท่มากมันสวยมากเลย
อะไร
ในกล่อง
แอนสวย
<laughs> ยิ้มแบบหน้าบานมันกระดงเลย
ออย
ทำไงว่าเราถึงเห็นตัวเองวะ
ไอ้ก็ผิด
สวัสดีครับ อยู่ทุ่งนาเถียงห้าง ทรงผมผมป๊าด นี่หรือทรงผมอายะ อายะ โอ้โห ดูครับ โฟกัสหน้าน้องแอนนะฮะ วันนี้ก็มาตกปลานะครับ <laughs> มาดูนา จะมาไถนานะครับ จะเอาเบ็ดมาตกปลาด้วย แต่ แต่ว่า มันไม่มีน้ำหรอ ในซูมหน้าไง
ไม่ หนาวมันไง
<coughs> ตอนนี้เราก็อยู่ทุ่งนากันนะครับ ตอนนี้มา มาตอนนี้นะครับผม อ่า ล่องกล่องไหมครับ เอายังไงกับซ้ำแล้วล่องกล่องครับผม ล่องกล่องครับ มาถือมานำอยู่หน้า สำหรับมื้อนี้ก็ ไปดีป่ะ หรือว่าเขาอยากดูอีก
ไม่รู้ ทำใครอะ
ฮะ
ทำใคร
ถามคนดูไง
ไม่มีมีแต่แอนดูนี่
คือว่ามื่นตามันยามดี
อืม
ฮะ
ขึ้นมุกบ่ทัน
มันเต็มจอเลยนี่
พี่แดนไม่เอาพี่แกก็รู้อยู่ว่าหน้ามันใหญ่ <laughs> เฮ้ยเอา พี่แดนครับ
นี่เราโฟกัสมือเดียวได้ด้วยนี
ไม่เอา
่ กะวันนี้อะ ขอลาสวัสดีนะครับพี่น้องครับ มาลองกล่องครับครับมาเบิ่งหน้าซื่อๆครับ ครับให้เบิ่งเจ๊กตาตีบนะครับ <laughs> นี่ก็คือหน้ากากอนามัยก็ใส่กันอยู่นะครับนี่ ก็วันนี้ก็ลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
นาเดียวสวัสดีค่ะ
ฮะ